บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนาย
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนครับ เดี๋ยว มื้อนี้บ่าวผือสิพาพี่น้องเฮาไปเลาะเบิ่ง แปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่น ปลูกพืชผัก ในพื้นที่กว่า 4,000 ไร่ครับโดยระบบโครงข่ายน้ำ ระบบสายน้ำหยดครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับไปเลาะเบิ่งแปลงครับว่าพืชผลทางการเกษตรมันงามส่ำใดครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่มักการเกษตรครับ มักเบิ่งเกษตรงามๆครับเดี๋ยวบ่าวผือสิพาไปเลาะครับพี่น้องครับ
ขึ้นชื่อรายการแฟนๆขนานนาม
เห็นบ่พี่น้อง แปลงกล้วยสวยมากเลย โอ้โห เห็นบ่พี่น้องเห็นแปลงกล้วยบ่ครับนี่ เจ้าปลูกกล้วยอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะนี่ กล้วยน้ำว้า
ตามคอมเมนต์ให้
สุดยอดเลยอย่างงาม
เพื่อพี่น้องเฮา บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งแปลงเกษตรต่อไปครับพี่น้อง ในพื้นที่นี่ มีแต่แปลงงามๆครับ
แนวอยู่แนวอยากอากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า
บ่าวผือมา เลาะมาเบิ่งเห็น เพิ่นกำลังไถ ไฮ่พอดีครับพี่น้องครับ
อาหาร
ไถแล้วก็สิปลูกใหม่
มากมี
ไถแล้วรอบนี้แล้วก็สิตีดินนะครับ
อาหารอาชีพ
ตีดินแล้วอาจสิปลูกข้าวโพดอีกหรือเปล่าบ่แน่ใจครับเพราะว่า คราวที่แล้วนี่ ฮอยปลูกข้าวโพดครับนี่ ครับ บ่าวผือแล่นรถมาครับ พี่น้องสิเห็นแปลงนี้ครับ คือปลูกมันเทศครับ หรือว่ามันแก้วบ้านเฮาเนี่ย หมกกับไฟกินสมัยตะกี้ครับ นี่สายน้ำหยดนะครับนี่ งามครับแปลงนี้ครับ บ่แน่ใจว่าโลจักบาทครับ เดี๋ยวนี้ นี่ใช้ระบบน้ำหยดครับ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งการวางสายน้ำหยด นี่ครับ นี่ใช้ระบบสายน้ำหยดนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ สองแปลงครับ เขาสิแบ่งปลูกไล่กันเก็บครับ พอฝั่งนี้ปลูกติด เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ พอฝั่งนี้เก็บเสร็จปุ๊บ มาปลูกฝั่งนี้ขึ้น เดี๋ยวมาเก็บฝั่งนี้ครับ สลับไปสลับมาครับ หมุนเวียนครับ มีรายได้ตลอดปีครับพี่น้องครับ นี่คือวิถีเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลกุดโบสถ์ ตำบลสุขไพบูลย์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาครับ ปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ เพราะว่ามีระบบโครงข่ายน้ำครอบคลุมกว่า 4,000 ไร่ครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องครับ บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาเลาะเบิ่งแปลงเกษตรนะครับ หลากหลายของการปลูกพืช ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดให้กำลังใจครับ คลิปนี้ลาพี่น้องเฮาไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ